จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณสูตรสองตัวบนหกชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะขอแนะนำการคำนวณแนวทางสองตัวบนหกชุดนะคะ ในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรสองตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนเอาหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สี่นะคะบวกหนึ่งคงที่ แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่สอง สามครั้งนะคะท่านผู้ชมบวกสองบวกหนึ่งนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้จับชุด การจับชุดสองตัวบนนะคะทั้งหมดได้หกชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหก หกบวกสองนะคะได้แปดได้เลขเด่นแปดนะคะ แปดบวกหนึ่งคงที่นะคะได้เก้า สำหรับชุดข้างล่างนะคะหลักหน่วยล่างนะคะเลขเก้า เก้าบวกแปด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด สามสิบสาม สามสิบสามได้เลขเด่นสามนะคะ สามบวกสองนะคะได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าห้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขเก้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสามเลขห้าและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนสามเก้าห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ สองตัวบนออกเก้าห้า เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสาม สามบวกหกนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะ เก้าบวกอีกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ สำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยล่างนะคะเลขห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกสองนะคะได้หก หกบวกอีกหนึ่งนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์เจ็ด จะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขศูนย์และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสี่เลขหกและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนสามศูนย์เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะสองตัวบนออกศูนย์เจ็ด จ้ะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขห้า ห้าบวกห้านะคะได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกอีกหนึ่งคงที่นะคะได้หนึ่ง สำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยล่างได้เจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสอง สิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสองนะคะได้ห้า ห้าบวกอีกหนึ่งได้หกจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขศูนย์และเลขหนึ่งและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสามเลขห้าและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนหกศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะสองตัวบนออกศูนย์สามนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกอีกหนึ่งคงที่นะคะได้สาม สำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยล่างนะคะเลขเก้า เก้าบวกสาม สิบสอง สิบสองบวกสาม สิบห้า สิบห้าบวกสาม สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกสองนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกอีกหนึ่งได้หนึ่งจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าสามแปด จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสองและเลขสามและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขแปดเลขศูนย์และเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนห้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดจากสองตัวบนออกมาแล้วสามแปดนะคะท่านผู้ชมสามแปด สองตัวบนในงวดนี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะคะได้หนึ่ง จากสำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยล่างนะคะเลขสาม สามบวกแปด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้า สิบเก้าบวกแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะและชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม จะขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับการจับชุดสองตัวบนสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมการคำนวณของเราในวันนี้นะคะทั้งหมดได้หกชุดนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ได้ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์นะคะท่านผู้ชม จ้ะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขศูนย์และเลขหนึ่งและชุดข้างล่างนะคะได้เลขเจ็ดเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะสำหรับการจับชุดสองตัวบนของเรานะคะทั้งหมดได้หกชุดนะคะท่านผู้ชมได้ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์นะคะท่านผู้ชมทั้งหกทั้งหมดหกชุดนี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะแนวทางในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้จ้ะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ